สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่มาช่อง อยู่กับช่องครับผมเช่นกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมา ฟาร์ม ฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มเวลเนาะฟาร์ม ฟาร์มเวลให้ถึงสี่สิบนะฮะ ไม่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่วันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะใช้เวลากี่วัน วันแรกครับ แปดสิบนะตอนนี้ยี่แปดสามแปดนะสามแปดนะ เริ่มแรกผมก็จะมาคาบอสก่อนเลย ใช้ผลแสงด้วย แล้วกด skill มั่วไปนิดนึงนะผมไม่ใช้ โอ้ยตรงนี้ไม่สบาย โชบ เรียบร้อยไม่โดนเลยอืม จะดีเลย โชะเชะชะเชอะ ก็หลบไป ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเลยทำอะไรเลย
มาดูครับว่าจะโดนไหมลูกนี้
โอ้โหไม่โดนครับ เนี่ยนายทำอย่างเงี้ยเราก็จะสู้นายไม่ได้ไง
เอาละครับผมมาดูจังหวะนี้โดน
นายไม่เปลี่ยนชื่ออะไร เออเออใช่ เออ ให้เพื่อนผมเลยใครก็ไม่รู้ นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฟังเล็ก นะครับผมเอ้ยชะโอ้ชะ ชะฮ่าฮ่าฮ่า อืมตีไม่เข้าหรอกพี่หนู นี่ ช่วงนี้ก็โอ้โห ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม นี่เกินเบอร์ เกินเบอร์หมายถึงเกินไป อืม โอ้ โอ้ยช่วงนี้ไม่สบายทุกคนเลย ป๊า จะให้ดูพี่โบใส่เสื้อใครดู ไม่ขายให้ไปทำเองนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะ แต่ว่าเห็นในเขาทำเห็นทำ ก็เลยไปดูแล้วก็มาทำดูเลยใส่เสื้อพี่ลี่มานะวันนี้ แต่วันวันหน้าไม่รู้จะใส่เสื้อใครมานะ โอ้ เฮ้ย ลิงเท่านี้มันกากเหมือนกัน ชึบ ไม่ถึงมือเลย โอ้ย อ่าครับผมสามแปดตอนนี้ สองพันวันแต่ว่าขออนุญาตตี หนักเลยปุ้ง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  ไม่รู้ยิงอะไรผลแสงครับผมใช้ไม่เป็นนะครับผลแสงเนี่ย ย่า ผลแสง ใช้มั่วๆไปก่อนใช้ไม่เป็น